ขณะที่ ทำพิธีอยู่ตรงนี้นะคะ ป้าทิพย์ก็ตอนแรกก็อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงที่เขาทำพิธีตอนนี้ป้าทิพย์ก็เดินไปนะสวนข้างๆกัน ไปเกาะผักกระเฉดผักกระถินลงให้ยายข้างบ้าน ทีนี้เสียงตะโกนร้องลั่นบ้านเลยค่ะ คนมาเต็มทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ เต็มเลยมามุงดูมาดูค่ะ ก็ออกมาดูอยู่ ห่างๆมั่งค่ะ โอ้โห ร้องไห้ โอ้โห ตะโกน นับว่าไม่ต่ำกว่า3 ชั่วโมงนะคะ ที่ขับอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ นะคะ ป้าทิพย์ Channel ก็เลยเดินมาดูนะคะ ตอนนั้นยังไม่ค่ำนะคะ มาตั้งแต่บ่ายประมาณบ่ายโมงนะคะ ประมาณบ่ายโมง เพราะว่ากินข้าวเที่ยง ตอนที่ตำส้มกันกินกันนะคะ พากันกินส้มตำกันยังไม่เสร็จเลยพากันมาค่ะ รถ มาหลายคนนะคะ แล้วมาทีหลังอีกก็มาเยอะนะคะ ชาวบ้านได้ยินเสียงใกล้ๆเคียงก็มาลุมดูอีกมาดูนะคะ ก็ ไปดูด้วยกันนะคะ พี่น้องขาค่ะป้าทิพย์ก็เลยเอากล้องมาถ่ายทำดู โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าได้ว่างมงายค่ะ สิ่งลี้ลับค่ะ ใครไม่เคยเห็นหรือใครอาจจะเคยเห็นก็ได้นะคะ ค่ะ ไปติดตามด้วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะป้าทิพย์ Channel จะได้ ถ่ายทำสิ่งลี้ลับให้พี่น้องได้ดูนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งโดนคุณไสยนะคะ โดนคุณไสยมานะคะ แล้วก็บอกว่าโดนสิ่งลี้ลับอีกผีนานะคะทำทั้งคุณไสยแล้วก็ บอกว่าผีนาสิ่งลี้ลับนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องรับฟังไว้ก่อนนะคะ อย่าว่าหาว่างมงายนะคะ ก็เป็นเพียง แนวทาง เท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ ไม่ได้ให้งมงายนะคะ ค่ะ สิ่งลี้ลับมองไม่เห็นไม่เชื่อก็อย่าเพิ่งได้ลบหลู่นะคะ ค่ะ ไปติดตามด้วยกันนะคะ ป้าทิพย์ Channel จะพาไปดูไปติดตาม
ทำสะอาดอ่อนพอง
มันครบงามจนโอ้ยอ้วกออกไปซะบัดนี้โอ้ดีดีดีอ่ะ 1 2 3 1 2 3จกข้อหักบัดนี้ละเอา
อวกสลาอวกออกไปซะ
หักออกมาเลย
เว้าซอยพอไปกินมาสั่นกับบ่มึนคักเนาะ
อ้าว คือปวกคืออันมึนแถววะ
เออจังเพิ่นจนว่าแล้วเหนียว
กินน้ำมนต์แล้วเอา
อ้าว
กินน้ำมนต์เข้าไป
แม่นอยู่เว้าซอยเพิ่นมาสั่นเนาะ
กินน้ำมนต์เข้าไปอ้วกออกมาเลยบัดนี้เอ้ยเพิ่นสิให้เป็นบริวารเนี่ยพอเอาเร็วๆเขาเอาเร็วๆอยากเป็น
เออ
อยากอายบ่นี่อยากอายบ่นี่
บริวารเนี่ยพอว่าเอา
อายบ่อยากอายแล้วเนาะ
อยากไปเกิดบ่อนดีที่สุดก็กินเลยลูกหลาน
อายบ่
กินเลย
ฮะ
อายบ้านเมียง
ละหักออกมาเลย
อายบ่บัดนี้
เพิ่นเนาะ เออแม่นอยู่
โอ้ยหลาน
ฮะ
เอ้ย
พี่หยัง
ฮะ
พี่หยังมั่ง
เอากินลงไปให้อ้วกออกมาทะลุหนึ่งสองสามจกข้า
พี่หยัง
ผี
อ้วกออกเลยลูกเลย
หน้าเพิ่น
โอ้คนหูผู้ดี
พี่นะ
เออหน้าเพิ่นแข็งอีหลี
อ้วกเลยลูกละเอา เอื้อออกมา
นะแข็ง
เออหน้าเพิ่นแข็งเด้มีกกยางไงเพิ่นอยากไปทาง
เป็นซอยเอื้อออกมา เอื้อข้าวออกมาเป็นทะเลแทงมาลูกจกข้อหาออกอ้วก
ไปหนองไผ่ ข่อยอยู่บ้านซอง
เอื้อ
หน้าเพิ่นไปทางหนองไผ่
อ้วกออกมาหนึ่งสองสามจกข้อออกลูก
โอ้ย
อืมอันออกดอก
เอายาเอายาเอาน้ำมาหัดอ้อหัดยางนั่นเถอะ
ออกออกออก
เอายาง
เออ
อ้วกออกมาก้มลง
มาหัดผม
จากนั้น
ลูกหลาน
แม่มี
นี่ล่ะ
ก้มลง
ยางบ่หกบ่
บักโดนนึงนี่ห้องกากกากท่วมบ้านท่วมเมือง
เออห้องโดนนึงเออไข่คล้ายจังนี่แม่โจกออก
นก มียางอยู่ใส่นกกูขอยางไปหัดผม
นี่
อืม
ไปเอายางมึง
อ้วกออกมา
ยางอยู่ไสล่ะ
ไปหัดไว้ซะก่อน
เอื้อ
บอกไปหัดผมไว้มันนั่นไป
หนึ่งสองสามเดินออกมาอ้วกอ้วกโอ้ย
เพิ่นบอกไปหัดผมมันไว้
เอื้ออ้วกอ้วกเลย
ยางบ่มี
ยางดูผมมึงขอลูกไปมัดซะก่อน
อ้วกเลยนั่นมึงบ่มึงเจ้า
นี่เด้น้ำแม่ป่านี่
บ่มี
ไข่บ่ถึง
เออขายบ่ถึงคือว่าโอ้ยอย่าพอเอ้ยเพิ่นก็บ่มีอีหลีล่ะ
บ่ มันบ่ค่อย
เดี๋ยวแม่นเพิ่นว่าบ่มีก็จังหายเพิ่นนั่นแหละเพิ่นว่า
บ่มันตัวดอกเออ เออหาอยู่เพิ่นหาให้อยู่ดอกเป็นไงนี่เพิ่นมีศีลธรรม
แต่ว่าเพิ่นว่านั่นโอ้คือเฮ็ดจังซี่น้อย
อืม
เอาลาไปมัดผมคนไว้
พอจังว่า
โอ้ยบ่มีอย่าง
ไป
เพิ่นบ่เคยเฮ็ดจักเที่ย
เอาอีได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออ
หนึ่งสองสามอ้วกบัดนี้
ให้อันช่วงให้เศร้าให้ออกซะ
อ้วกไปหมดล่ะ
ออกแล้ว เอา
อืม
ออกละไป
เพิ่นซะ
สอนไปมัดผมไว้เพิ่นว่าผมมัดผมไว้ซะก่อนลาไปมันนั่น
อืม
เอายางมึงมียางบ่
นั่น
เอาเนี่ยพอ
เอาไปใส่
จนว่าเนี่ยพอว่าโอ้ยจะมาเป็นสีน้อย
ยางมีบ่
โอ้ขันว่าใครถึง
สอนไปมัด
อืม
จะไหนจังออกเลยติละหั่น
อืม
เออเป็นสั้นที่กา
ว่าไปมัดผม
มันเป็นสั้น
โอ้ยก็บ่ว่าน้อยอันนี้พอก็
ไว้ซะก่อนมันมันฮ้อน
เพิ่นก็บอกเฮาอยู่
บ่ว่าเนาะ
บอกอยู่หมู่เจ้า
อย่าไปต่อใครก็ยังว่า
เพิ่นว่าจะต่อ
เฮาเนี่ยครอบครัวบ่
เอามัดผมไว้ซะ
ค่าย
มีเนาะ
ก่อนหวนมัดผมไว้
คนอยู่บ้านบ่อยู่ไกลนี่ล่ะ
อ้วกออกมาลูกเออหนึ่งสองสามจ้าออกมาเลย
หยังบ่หยังเราก็ต้องไปนั่นไว้
อย่างนั้นใส่ล่ะใส่
ยาง
อาลูกหลานกินเข้าไปลูกเนี่ยพอ
<laughs> จกหาให้มันบ่มีนี่หาอยู่
ยางมึงขอร้องเอายางน้ำนกไปมัดซะก่อน
เศร้าเอาคนไว้ซาบัดนี้ไปเพิ่นอยากได้หยังก็เอา
เอาลูกเนี่ยพอได้แบบนี้
โอ้นี่เหนียว
ไปเพิ่นไปเลี้ยงเพิ่นเอาล่ะสวน
ได้อยู่สอนมัดผมมันได้ซะก่อน
หมู่ค่ายบ่พอเนาะมัน หาลูกอ่ะ
หาก
ลูก
เอา
ออกอีฟ้าออกเบิดเบิดได้เมีย
เนี่ยพอหาออกให้หมด
เว้ยหมู่เจ้า
บ้าน
เดี๋ยวเมียบ้าน
บ่นั่นอยู่นี่แล้วหมดคืนก็หมดคืน
หาพอไปอีท่า
เสียงข่อยยังดังเนาะ
แล้ว
หมู่เพิ่นแตกแตนเลยมาเลยวะ
อายคน
อืม
เออ
เสียงห้องแหม
อืมกำลังเก็บไอ้กออันนั้นให้
อืม เตี้ย
บ่
แม่ลา
วันนี้
เคย
อยู่หั่น
ก็สิลดน้ำมนต์
เออ
บ่เคย
เสียง
เนาะ
ให้ตัว
กากกาก
จับยากปานนี้สิกะเอ้ย
แม่นอยู่
เจ้าอยู่เฮียนเจ้าอยู่ไส
ยังว่าค่ายบ่ถึง
ฮะ
เฮียนเจ้าอยู่ไส
พูดแล้วภาคส่วน
อ้วกออกเลยลูกหลานเอ้ย
นี่มาอยู่กับยาบ่นาง
น้ำใส่หลานอ้วกออกเลยจากเจ้าเอ้ย
หอยไข่ถึงออกเลยหอย
ไว้ว่าใครถึงจะได้จังหักออกเลยโอ้ยเพิ่นบ่ให้ต่อ
โอ้ย
เพิ่นก็บอกอยู่ดอกพ่อพระอินทร์
ใครคือว่า
บอกคนสู่คนได้หรอ
ก็บอกเฮาอยู่หมู่เฮาหลานเฮาหมู่นี่เฮาก็เลื่อนเพิ่น
เออกินอีกแล้วกินรถ
บ่แม่นว่าเงินบ่ได้จำนวน
เออ
เออนี่
บ่ได้เอามาแหม
ว่าเงินบ่ได้
มันบ่ได้เอามา
บ่ได้
จำนวน
ล่ะมัน
เอามานั่นล่
สันเดก็เสีย
จะหาแลน
ะ
นี่หรือว่าบ่นี่เนาะ
อันบ่มีจะคนจังเจสิกาหมู่นั่นเพิ่นโอ้พอบ่ทันมี
เออ แม่นอยู่มีศีลธรรม
นี่ก็ไปดึงน้ำเพิ่นอยู่
ถ้าเฮ็ดใส่เบิ่ง
ฮะ
ว่างหัน
เฮ็ดเบิ่งเพราะว่ามันบ่แม่นผู้อื่นเนี่ยพอก็เลยว่าเอาจำเฮ็ด
อืม
ผีหน้าเพิ่นเขาสิอยู่นั่นแหละแข็งคักพ่อพระอินทร์
บาดนี้ก็บ่ออก บ่เอาพอแต่ว่าใคร
โอ้ย
เพิ่นว่าแข็ง
ถึงอันออกเลยบ่เนี่ยพอ
คันขายบ่ถึงก็
เออ
เออ
หมดคืนแล้ว
ว้
พ่อพระอินทร์ว่า
หมดคืนก็
าย
แข็งคน
หมดคืนแล้วค่ะ
ผู้ใดคือกันกันต่อเพิ่นนี่บ่อยากเฮ็ดเลย
ก็ฟังไว้เป็นหยังสู
อืม
เพิ่นเอา ต่อหลายมันบ่ถูกต้อง
หน้าถูแม่น้าไม่หยุดแม่
น้าน้องเก็ดบาทพุ่นเพิ่นว่าเป็นห้องบ่คือหน้าห่วยไว้ยังพอ
เออมันก็ห้องแต่บ่มีหวยดอก
เป็นลูกเนี่ยพอเป็นหองเป็นห่วยเก่า
ห้องหยังห้องหยัง
ห้องเพิ่นมีของอยู่พุ่น
อ้วกออกก็มีกระเซ้าบดเอื้อหนึ่งสองสาม
หน้าห่วยห้องหยัง
บาดนี้สิ
เด่นออกมา
เออมันน้าพุ่นล่ะ
ได้แก้หยังบ่หั่น
เดี๋ยวให้เพิ่นอันนั้นก่อน
บ่เพิ่นเอิ้นสวนหันก็พอ
โอ้แล้วเลยแล้ว
ให้เพิ่นห่างเอาซะก่อน
เพิ่นสิหาออก
กัน
จังเว้ากับเพิ่น
ถอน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 หนึ่งสองสามเด่นออกมาเลยบัดนี้
เหนื่อย ก็ย่านนี่ล่ะ
เด่นออกมาเลยลูกพอเป็นนะเอื้อออกมา
เอาอันนั้นไปตรงไกลๆเนี่ยลูกร้อน
เอื้อออกมาเอื้อหนึ่งสองสามเด่น
เอาไปตรงไกลๆ
มันบ่ได้ไปนะดอกหมู่ไม่ใช่สอนไม่ใช่หมอนสูนั่นล่ะ
ออกมาเลยอาโทติเตติโต อาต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 าถอนพุทโธถอนนะโมถอนนะโมถอนพุทโธถอนนะโมถอน
หมู่พี่น้องสูนั่นล่ะอีล่ะ
ถอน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 เอื้อ
หากออกอีกอันนี้เก่งอันนี้หากออกเบิดโลดออกไปเบิดเบิดตัว
ออกอีก ออกวันนี้ก็หมด ออกให้เมื่อแกล้งเลย
อ้วกออก
มันสิอันเป็นจะรอข้อนี่หนึ่งเอามือจกลวกมาเลยลูกมันหัก
มันเป็นเจ้ารอบ่ มันล่ะเป็นเจ้ารอกระโจกออก
จั่ว
ในเมียบ้านมันยังคำ
อืม
เฮ้ยจากอายบ้านเมียเพิ่น
จากอายบ้านเมียงเพิ่นจะมาเฮ็ดจังซี่ถอหลานหน่อยแฮงอันนี่เนาะ
เอาไปแล้วที่นี่ไปแล้วบัดนี้
จะขาตายขายไว้ค่ะ
สิไปบัดนี้ล่ะเอื้อกออกมาเลย เอื้อหนึ่งสองสามอ้วกออกมาจากออกมา
โอ้
เห็นบ่
แม่นอีหลีว่ะ
ว้าย
อย่าว่ามันออกก่อนนั่นมันอ้วก
บ่เคยพ้อเคยเห็นพี่น้อย
ถอนไม่ถอนมือถอนมือ
อ้วกออกมาเลย อ้วก
อันเจ้า
ถูถอน
ออกมานั่นออกไปอ้วกออกมา
หน้าว่าซั่นว่าพี่หน้า
โอ
ถอดถอดถอด
มาเข้า
้
ยาตรง
มีตอนเลียดน้ำ
เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยเด้อพี่น้อง
บ่
ค่ะ
อ้วกออกมาเลย
ถอดถอนเตเจเต
ขับออกนี่
มีตอนเลียดน้ำ
เว้ย
มามังสถามามัง
พี่น้องเคยเห็นบ่ว่าหันห้องท่วมบ้านแต่ว่าบ่ได้ถ่าย
เลียดออกลูกเลียดออก
ถอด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 
วางหัน
เออ
ถอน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 
ค่ะ สิ่งลี้ลับนะคะสิ่งลี้ลับค่ะ
นะพุทโธถอดถอดถอนจกข้อหัก
สิ่งลี้ลับพี่น้อง
เออเอาน้ำมนต์ใส่ไปอีกเนี่ยพอเอาน้ำมนต์ให้กินอีกจังน้ำลายเหนียว
ค่ะบ่เคยเห็นกะ วางหันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
น้ำลายเหนียวเอาน้ำให้
มาเบิ่งหมดบ้านเลยค่ะห้องขับทีบขับแดน
แข็งแข็ง
ห้องจะว่าหมู่
ค่ะ
<laughs> ไอ้จะว่าหมู่เพิ่นมาน่ะเนาะ
ค่ะ อยู่พูนพูนอยู่พูนเลยบ่ได้มาถ่ายค่ะ
เอ้ยหมู่เพิ่นลังมาปานเอาบุญ
บ่ได้มาถ่าย
ห่วยมันขับยากเนาะมันย่านอยู่มันบ่ออกเนาะ
ค่ะ บางหันบ่ได้มาถ่ายห้องมาเบิ่ง
เออให้เพิ่นรดน้ำมนต์ให้น้ำล่ะ
รดน้ำคำมันได้มาลงข้าวเดียวสำหรับเพิ่นรด
หมดบ้านหมดเมืองค่ะ
เออนอนรดน้ำมนต์
อยู่นี่บาง
มันว่าเพิ่นว่า
จะเข้าเนี่ย
2 ชั่วโมงแล้วพี่
โอ้ยจะต่อใส่
กินน้ำแล้ว
น้องค่ะ
เลยเนี่ยพอว่า
จังอ้วก
โอ
อย่างกันต่อข้าว
ค่ะถอด
้
ยังยาก
บ่ของมันบ่ได้เตรียมพร้อมนั่นล่ะ
ไอ้นั่นขับออก
บ่ได้เตรียมก็ว่าขาย
เนาะมันบ่ได้เตรียมพร้อมแหม
บ่เตรียมกับบ่
จำนี่ก็ว่านี่นอนแต่นี่ก็ยืม
ยาพอเพิ่นบอกว่า
ค่ะ
แม่นอรรถเด้เพิ่นบ่บอกเอาหลายเด้มัน
แม่นอยู่ อัน
อ๋อ
หอยว่าพ่อใหญ่น้อยมาไปน่ะนั่นยังยืมอีพอได้เนี่ย1,500
บ่ ผีแข็ง ผีแข็งก็ตามแข็งนั่นล่ะ 1 2 3อ้วกมา
เพิ่นได้ให้ยืมง่ายง่าย
ถอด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 จ้าเห็นบ่เห็นบ่
นั่นเห็นว่าอันนี้เรา
ถอด
อีพอใด
เห็นว่า
ถอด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 
อีพอใด
เพิ่นอ้วกออกมา
ถอด พุทโธมามังสถามามังพุทโธถอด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 1 2 3เด่นออกมาหมดจ้าออกมาให้หมดเลยอ้วกออกมาให้หมดเลยอัฏฐาริยเตตยังพุทโธมามัง
เอาเหนือลูก
สถามามังอัฏฐาเช็ดออกเลยลูกอ้วกออกมาเลย มันเป็นอะไรกับเจ้ารอพ่อเอาออกให้หมดเลยตัวคน
ออกเด้อออกมาเด้อ
เป็นน้ำมัน ออกหมดเลย
เขาสั่นเพื่อนนี่ว่าโอ้ทำยากเด้อ
ออกเด้อบ่ออกสอนตัดคอเด้
ยาก
ไม่ย่านพ่อไปยินบอกว่า
อย่านบ่
ถอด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 ถอน
ย่านบ่ย่านพ่อพระอินทร์ไหม
ม้วนเนี่ยพอถอดออกให้หมดเลยตัวจากออกเลยลูกอ้าวพุทโธถอดถอดถอดพุทโธมามังพุทโธมามังสถามามังอัฏฐานะอ้วกมาเลยจากออกมาให้มันหมด
ออกเด้อเฝ้าออกเฝ้าไปเด้อบ่พันคอขาดเด้อ
ถอดถอนถอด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 พุทโธมามังสถามังอัฏฐานะกันตังเอตนังอิตัญญเตอิติสติยมหังพุทโธมามังสถามามัง ถอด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 ถอน เนี่ยอาเทเทเทยังพุทโธมามังอ้วกออกมาจ้าออกให้หมดเลยอ้วกออกมาเลยจ้าออกให้หมดเลย
คอขาดกระเด็นไปคนละทางเด้อ เว้ายาก ค่ะครับผีค่ะพี่นะพี่น้อง
นั่น
ค่ะสิ่งลี้ลับมองไม่เห็นนะคะ
ถอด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 ถอน
อย่าว่าเสือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
โอ้ยเสียตัวเนาะเสีย นี่
พุทโธเมตตา
ไอ้วันนี่เสียคักเสียดี
ถอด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 ถอน พุทโธถอนนะโมถอน
ห้องให้เมดบ้านเมืองมาเบิ่งพี่น้องค่ะเมดบ้านมาเบิ่ง
จะว่าได้ให้น้ำมันละไป
อ้วกออกมาเลยอ้วกออกมาเลย
เต็มเลยค่ะ ค่ะสิ่งลี้ลับมองไม่เห็นค่ะพี่หน้าพี่น้องเคยได้ยินบ่ค่ะ
อ้วกออกมาให้เพิ่นเห็นเลยคันแม่นอีหลี
ถอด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 
พี่หน้า
ถอน
มึนคัก2 ชั่วโมงแล้วค่ะ
เออ 2 ชั่วโมงจะว่าหมู่เพิ่น
สองชั่ว
ค่ะ
มาเบิ่งซ้ำมาบุญ
พูนตะเวนเว้นหุ่น2 8 3 ชั่วโมงแล้วค่ะ
แม่นอยู่จนว่า
ถอน
แต่ว่าถ้าเงินมานี่ 3ทุ่มก็บ่อันนี้
มืดเลย เทิงเป็นห่วงอยู่บ้านเนาะบ่ได้บอกเพิ่นข้อยก็แล่นมานำเพิ่นเลยแหม
พุทโธไปจาตรงอ้วกออกมาจากออกมาให้หมดเลย
ค่ะ
จากออกมาอ้วกออกมาถาถาดิยเตตยังพุทโธมามังสถามามังเรตนังอิตริยเตตยังพุทโธมามังสถามามังถอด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 เอานี่เอากินเข้าไปอีกบัดนี้ลูก
เออกินเข้าไปหลานมันน้ำลายมันเหนียว
อันหมู่เพิ่นมาน้ำอยู่เพิ่นขอมาน้ำเพิ่นก็จะมันเป็นยังบุญยังคุณอันหาแนวเลี้ยงเพิ่นแน่ล่ะพ่อใหญ่น้อย
อืม
โอ้ยบ่ยากดอกหลานมันบ่
อืม
โอ้ยเป็นหยัง
ยากดอก ย่านแต่เพิ่นอยากว่ากูแต่ละมันค่ำเนาะ
พอจะเอื้อนควรน่ะ เว้ย
อืม
เฮ็ดยาก
ยังว่ามันเห็ดยาก
ก็ว่าอยู่อัน
มันเฮ็ดยาก
โอ้ยมาแต่บุเว้นนี่เนาะ
ซื่อๆก็ได้มาเนาะ
คันบ่เป็นมึงกูบ่มาซ้ำ
เออ
พุ่นแต่กินข้าวเที่ยง
โอ้เพื่อนเนี่ยพอเรียกผีเหี่ยวเหี่ยวออกแต่ว่ามันบ่
พุ่นแหม พากันกิน
เออเหี่ยวเหียพร้อมได้ยากบ่ยากเพิ่นได้เหี่ยวเหียเนาะนั่น
ยอมออก มองเพียงเรียกผีไหม
เพิ่นได้เหี่ยวเหียเนี่ยพออย่าเหี่ยวเหียเรา
อะไรวะ
เจนวะ
ไป
เหี่ยวเปียกได้นี่
คือเบิ่งกินข้าวบ่ทันแล้วซ้ำมาพุ่นแหมแต่กินข้าวเที่ยงหุ่นบ่ายโมง
เออนั่นเออออกไปสอน ออกไป
ออกแม่ล่ะ
เนาะ
ออกไปนั่นเนี่ยพอ
พุ่นเท่าปานนี้แหม
ออก ออกให้หมด
เอ้ย
กินน้ำมันลงหลายๆโลด
พี่น้องเอ้ยสิ่งลี้ลับสิ่งลี้ลับไม่น่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
ก็ได้ใส่ค่าย แล้ว
ขายบ่
ชมค่ะ
ค่าย
ถึง
พี่น้องค่ะ
เอาค่ายบ่ถึงมันยังว่า
บ่อัน
ค่ะ
ค่ายบ่ถึง
ถาม
บ่ว่า
สิ่ง
บ่
ดอก
ลี้ลับค่ะ
ออกเลยเลยที่ว่าค่ายบ่ถึงบ่ออกเป็นสั่น
สิ่งลี้ลับบ่เป็น
เรื่องจะพอ
เสียดาย
ตาเชื่อ
กับบ่ว่า
เท่าล่ะ
อย่าลบหลู่
ดอกว่าสิได้
จะไปเสียดาย
เด้อค่ะเด้อ
หา
เท่าว่า
พี่น้อง
ได้หลายก็นั่น
แต่เพิ่นเอาออก
สิ่งลี้ลับ
หมู่แม่ที่กาเลยต่อ
ให้ได้
หาเงินได้หลายก็นั่นบ่สิ
หลายเพิ่นก็ว่า
บ่ก็ว่าบ่ได้เตรียม
ได้
อย่าว่าบ่เชื่อ
พร้อมแหมยังพอ
บ่ได้
ดอกบ่เชื่อ
บ่ได้ว่า
เตรียม
ดอกเป็น
หยัง
ก็ว่าแต่อยู่ซื่อ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่ได้บังคับ
แม่นอยู่ว่า
ก็พามาไล่ซื่อๆ
ให้เชื่อนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ให้เพิ่น 3,000 โลดเพิ่นยังว่าเฮ็ดให้แล้วก็จังไม่เพิ่นยังว่าอยู่เนาะ
พี่หน้าค่ะ ตั้งแต่บ่ายโมงโอ้มา
แต่ว่าพอที่กาบ่ออกยังพอจักสิว่าไง
ดูเสร็จแล้วก็โอ้โหมึนคักพี่น้องห้องครับ
ๆแม่นโอ้ยแนวว่า 1,500 เนาะก็ว่าต่อได้เนาะ
บ่แม่นนะพอห้อง
พูนดังครับพีบเลยมาเบิ่ง
บาดนี้เสียงบ่
3,000
มัดบ้านพี่น้องค่ะ
ออกบาดนี้
ค่ะ นั่น
เออออกเลย
นั่นเห็นบ่ออก
บัดนี้
3,000 เพิ่นว่า
ว่าอยู่
เออ
บัดนี้
3,000 39 บาทเพิ่นว่าจังซี่เนาะที่กาเนาะ
มาเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ
ที่แรกหมู่แม่ที่กา
ขับผีนา
500 มันบ่อ๋อ
ค่ะ
500เพิ่นก็ไปบ่ได้
มันไปบ่ได้
แต่ก็ให้ 1,500ก็
โอ้ยเป็นยังบุญ
เลยค่ะ
ไปยาก
ยังคุณแล้วล่ะเท่าใดก็
ค่ะ
บ่แม่นเด้คนมาหาเพิ่น
บ่ว่าดอก
นั่นเห็นบ่อ้วกออกแล้ว
เออนั่นนั่นนั่นให้มันออกมาโลด
บ่
พี่น้อง
ออกมา
ได้ว่า
ค่ะ
เด้อบัดที่นี่
คือผู้อื่นซ้ำ
ค่ะ
โอ้ยพอมีอันนี้ซ้ำบาดนี้บ่มี
แฝงอยู่น้ำคนน่ะแฝงอยู่กับร่างคน
แบตเบิดบ่
แบตเบิด
ออกลูกออกให้
มาแฝงอยู่กับร่างคน
มันเบาเลย
ทำให้คนไม่สบายค่ะ
อ้วกมาอย่างเงี้ยว่าธรรมดานี่ที่แรกเฮ็ด
นั่นเห็นบ่พี่น้อง
เออ ออกมาให้มันเบาเลย
ออกมาให้มันเบาก็หนาออกมาเบาเวน
เบาหมด
ค่ะ
เวนใจเป็นหยังบัด
เป็นดอกว่าเป็นดอก ไอ้ยาบอกกันยังว่ามันโอ้ยขับยากแท้เด้อ
นั่นล่ะ แบตเบิด
ครับยากตัวนั่นเห็นบ่
เออนั่นล่ะ
เอามันเป็นอีหยังนี่นะ
อ้วกออก
เออให้มันออกมาเลย
เออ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 จังโทรมาใหม่สั่น
ถอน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 
เออ
พอชั่วนี่ไปพอชั่วเงินมาให้เพิ่นไป
พุทโธถอนนะโมถอนพุทโธถอนพุทโธมามังจะถามมามังพุทโธถอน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 
เออให้มันออกเลย
ต่อนี่ต่อนี่ มาบ่สั่นเพิ่นก็ว่าโอ้ย คันราคาส่ำใดนี่เฮาจะต่อเพิ่นผู้ใดก็ได้
เพิ่นบ่ให้ต่อเลยคันต่อบ่ออก
บ่ยากบ่
โอ้ยก็บ่ฮู้เนาะก็บ่ได้เตรียมคือว่าล่ะ
เฮ็ดยากเพิ่นก็ยังว่า
เบิดตัวไหนก็เบิดตัวว่าแตะคนยัง
เพิ่นบ่แม่นคนบ่แม่นเพิ่นสิไปว่าเอาเพิ่นก็บอกตาม
อืม
ก็บ่ได้ไปว่า
คู่ตาม
นั่น
บ่ล่ะมันหาได้หลายกว่านี้หาได้หลายกว่านี้อย่าไปเสียดาย
เด้หาหลายก็นั่นเออหาได้หลายก็นั่น
อืม
เถอะ
เพิ่นยังบอกว่าเงินก้อนนี้
บ่พร้อมที่แรกเขาบ่ได้เตรียมพร้อมว่ามาไหลซื่อๆนะ
เป็นลูกเป็นเต้าเพิ่น บ่แม่นเฮาบ่เตรียมเฮาก็จะไปต่อเพิ่นคัก
ที่
ผู้ใดคือกัน
ต่อบ่ได้ดอก
ต่อเพิ่นบ่ได้
บ่อันยาพอก็บ่ว่าเนาะต่อบ่ออกก็บ่ว่า
มันบ่ออก
ย่าพอบอกไปคือจังอยากได้หลายเนาะ
ดี
ล่ะหามันล่ม
ไป
ไปพาไปเหี่ยวก็ก่อนปวดเหี่ยว
ไปนั่งเพิ่นน่ะ
อืม
ไปพา
นั่นดิ
ตัดข้อมันกันเป็นมันพุทโธร้อมพุทโธร้อมพุทโธ
อย่าเฝ้านั่นเพิ่นกำลังยากอยู่ล่ะ
พุทโธถอดพุทโธถอนพุทโธถอนพุทโธถอนพุทโธร้อม จับเอาแขนอ่อนหน่อยมาเข้าสู่คิง ทางดอยกระดาษมาแต่ให้แต่หน้าพอเอิ้นมาให้หมดดอกบ่เป็นหยังดอกปีหน้าก็บ่ให้มาไกลดอกบัดนี้
เออเออเออเท่านี้ล่ะนะ
อืม
ลูกพอเป็นท่าร้านพอเป็นท่าจิตใจดีใจงามตั้งจิตตั้งใจให้เที่ยงบ่เฮียงให้ไว้มาทุกคนเอ้ย คนโอ้ใจคนตีนคนมือคนท้องคนใจคนหัวใจคนหน้าผากคนจิ๋วคนข้างคนมือและคนตีนพอจะเอาแขนหลาหน้ารีบมาเข่าขาบเอาแขนอ่อนหน่อยคนหลาเขาอยู่คิง
เหลือใจบ่มันว่า มันว่า มันว่า
มาชิงยาลาบมาขาบใจกินข้าวหวานจานแซ่บมาชิงยาลาบมาละมาบัดนี้
เมสอน มันว่าเมสอนสิรู้อยู่
เป็นลูกย่าพอหลังสู้ให้เศร้าให้ดีงามหมดทุกอย่างโลกไฟบ่อยมาไก่กิจการงาน
บ่มีแม่งก มันมาล่ะจนสิตายไป
เป็นลูกพอเป็นท่าซื้อในบ้านให้โอ
แม่นบ่
มันไปบอก
ให้สุขพัดเอาไปเป็นในทันดอกเป็นดอกทันนี้ได้พอสาธุลูกพอท่ามาแล้ว
อยู่เฮียนแม่เงี้ยกินยางมามันกำลังอยู่ บ่มีหม้องกินน้ำมนต์บ่ลาไปแม่
โอ้ เอิ้นเอาขวัญแล้วมาเขาอยู่ที่หลายเนี่ยพอตัวนี้
ลาสิบ่ไหวแล้ว
นั่นตัวที่กาเอ้ยเพิ่นว่าตัว
จังซี่ลาตายไปหลายเที่ยแล้วพะนะ
ขันบ่ให้ ขันบ่ใส่ใจบ่อยากเศร้าบ่ออกเลย
บ่ออกบ่ออก
บ่มีหม้องแล้วพะนะ
ถอดอยู่หมดคืนก็บ่ออก
ย่าพอก็ยังบอกมันยากเด้อ
บ่ก็บ่เคยเห็นเนาะประตูไปก็บ่เคยเห็น
ยากครับ
ออกไปบัดนี้
พญาพอเพิ่นถอดก็บ่เคยเห็น
ออกไปแล้ว
นะ
อืม
ออกแล้วบัดนี้เบาตัว
อืม
บ่ออกเพิ่นมาเสียนี่แหละ
น้อยเนาะ เบา
โอ้ย
เจ้าว่า
แล้วเนาะ
มันถอด
หากออกหลาย
เพิ่นก็
ยากผู้
จันอยู่หั่น
อยู่เด้นั่นหาก
ถอดก็ถอดจน
แต่ละกันมาออก
ออกหลาย
จน
เมื่อย
อยู่เด้
เอาเหี่ยวเนาะ
ยาเมติกามัน
อืม
ตอนแรกล่ะหนักแต่เพิ่น
จนพอไปกินเหี่ยว
ถอดยาก
เดี๋ยว
บ่หากออกหลายอยู่เด้สอน
มันคงซ้ำใดติกา
อืม
อืม
ไฟรุ่นน้องก็บ่ติด
อืม
ไม่คงบ่
แม่นอยู่
ไฟล้นเห็นบ่สอนไฟล้นก็บ่เจ็บเพิ่นเฮ็ดจักกี่เที่ยล้น
บ่ เจ็บแล้วนั่นเออโหเนาะห้องอากาศอยู่
อืม มันมึน
มัน หน้าเพิ่นแข็งบ่ยะพอไปเลี้ยงนานเอาหยังแน่แบบ
บ่ต้องไปเลี้ยงมัน
เพิ่นบ่เลี้ยง
อย่าไปเลี้ยงมัน
ไปเรียนเฮ็ดหยังพ่อพอยังพอเฮ็ดแล้วแม่
สิไปมันกินเฮ็ดหยัง
บ่เลี้ยงอิหยังบ่ให้มัน
เอาขี้พุ่นให้มันกิน
อืมยังพอเพิ่นเฮ็ดแล้วแม่เนาะ
โอ้ตาย
อืม
บ่แม่นหาเพิ่นอยากเอาแทนว่าสิเอาคนเอาคน
บ่ให้เลยนะลูกพ่อ
บ่ให้เลย
บ่ให้
เป็นท่ามาเป็นลูกพ่อเป็นท่าแล้ว
เออยะพอ
ไปให้มันกินเฮ็ดหยังมันยาม
เออคันจังซี่ก็ดีอยู่มันยาม
เนาะโอ
โอ้อันถ่ายค้ลิปบ่ดิ
ย
ทั้งเดียวทั้งคลิป YouTube ค่ะ
ยังว่าพอไปถ้าบ่เคยขับยากปานนี้คันไข้
ช่องป้าทิพย์ Channel
งบออกหลายบ่
ถึงน่ะ ไข้ถึงมันน่าโดนแล้วออก นี่ไข้ว่าถึงเนี่ยพอจะมาเอาพอไว้
ว่าโอ้ยเนาะบ่รู้จักเนาะก็ว่าต่อได้
ว่ามันมาต่อไว้เลยค่ะจะบอกจังไดจังหน่อยพอ
มานี่บ่
เดียเจ้าก็บ่บอกเนาะ
ไข้ ผีมันเป็นจังไดเนาะ
โอ้กูสิรู้บ่
มึงสั่นก็เอามาพร้อมแล้วเลยเมียแล้ว
บ่แม่นเอาเฮาก็บ่เคยเห็นมาถอดเนาะกูก็เฮาก็เคยได้มาถอดเนาะ
นี่ทั้งถอดทั้งไล่ผีให้นี่มันสองอย่าง
แม่นอยู่
โอ้บ่ยาก
อืม
บ่มันสองอย่าง
เออ
แต่ว่าโอ้
นี่ คันหมู่เจ้าไปถือกวันอื่นนะ
บ่มีพระบ่อัน
แม่พอสิบ่ทันได้
ยาพอ
คันพระเจ้าไปถือกวัน
เฮ็ดแบบนี้
มันมาบอกมันยังงบ
อืม อืม
ติ
เออ
บอกให้มาพะนะ
บอกให้มาพะนะ
ข้อยสิตายข้อยตายหลายเที่ยแล้วพะนะอยู่กรุงเทพ
อืม
แต่ว่าห้องก็แข็งอยู่เด้อล่ะอยากเปลี่ยนให้เปลี่ยนห้องมาใหม่แน่
ก็มา มันเล่นของ
เปลี่ยน
เขาเล่นของ
เบาแห้งบ่ลูก เออนั่น
อืม
ลงเลยเนาะ
โอ้ยเพิ่นจะมันจักสิเนาะ
พูดอะพี่น้อง
ออกหลาย
ขนาดเอาไฟเด้อเอาเทียนลนไฟน่ะบ่เจ็บบ่หยังเลยบ่รู้สึกเลยพี่น้องค่ะอยู่
ซองกันนะมันบ่ออกหลายบ่นั่น
เจ็บบ่หั่นน่ะ
แขนแม่ค่ะ นั่นอยู่แขนน่ะบ่เจ็บเลย
แขนบ่สันบ่เปื่อยได้เลย
เออนั่นล่ะเพิ่น
นั่นปกติ
มันเฮ็ดใส่
ใส่ล่ะ
สิเปื่อยสิโพง
ผี เฮ็ดใส่
เพิ่นเอา
เด้ค่ะ
ผีเลย
ไฟใส่เนาะเพิ่นเอาไฟ
พี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดใส่
จุดจุดจุดไล่
ค่ะ
ผีเลยเพิ่นล้น
แหม
น่ะ
ผีเลยนี่พี่นาง
โอ
บ่มัน้ล้นคนล้นผียำคนนี่
ค่ะล้นผี
โอ้แต่ว่าโป่งบ่หั่น
ค่ะ
บ่
บ่โพงบ่หยังค่ะเห็นบ่ปกติซ้ำเฮาไปจุดล้นกันเมืองเปียงกันบ่โพงขึ้น
พวงดอกเด้อมาเด้อคน
โอ้ยบ่ว่า
ใหม่พร้อม
เด้อควรเอ้ย
แล้ว
ค่ะ
ลูกขอเป็นผ้าไม้เขาขิ้งยาหลักมาเขา
หนังขึ้นมาเลยแล้ว
ค่ะ
ขาบยายเด้อขวนมือคนใจคนตีคนมือ
อันนี้บ่เป็นหยังนั่น
คนท้องคนใส่คนหัวใจคนหน้าผากคนคิ้วคนข้างมาเด้อขวนเอ้ยมากินข้าวหวานจานแซ่บลูกขอเป็นท่า
คนถือเคสฮอดบ่รู้สึกซ้ำ อยู่ซื่อๆอยู่ค่ะ
ตัดข้อม่านขาดเป็นบันตัดข้อเป็นท่าช่วงให้เศร้าอยู่มีแห้งลูกคอเป็นท่าได้บัน เป็นลูกคอพยินท่าน่ะให้ซื่นให้บานให้ใจดีใจงามตัดข้อม่านขาดเป็นบันตะโตรอมตะโกรอม เออลูกคอเป็นท่าเลยได้บัน
เออเป็นผูกเป็นลูกเป็นเต้าเด้อบาดที่นี่
ลูกคอพยินท่าน่ะลูก
ไปงานอยู่ไสล่ะ
น้ามันเก็บบาทน้ามันเก็บบาทผู้แข็งอยู่ได้สอน
เอาบัดนี้ช่วงเช้าซะบัดนี้
ต้องลูกต้องหลานซะบาด
หลานเถินหลานหน่อยเกิดไม่ใหญ่รุ่นเนาะ
ลูกคอพยินเราได้บัน
มันเป็นลูกพอเด้บาดนี่เอ้ยยามเขาพรรษาพามาหาเพิ่นเด้อเป็นลูกเพิ่น
เขาพรรษาแต่เนาะ
เขายามเขาพรรษาก็มาเข้าน้ำเพิ่นยามออกก็มาหาเพิ่น
ออกเขา
อีหลีเด้หวน เห็นบ่หั่น
ลูกแล้วพอ
ให้มันขึ้นมา
ยินคำ
เป็นคน
ซั่นบ่
ก็มาแล้วยามเขาพรรษา
บ่บักลอยนะ
นั่นล่ะยามเขาพรรษาก็มาหาเพิ่นยามออกก็มา
ได้ยินบ่เพิ่นบอกอยู่นั่น
เฮ้ยยามพอ ยามออก
อืม แม่น
ว่าเริ่มต้นไม้ยามเขาก็มาหาเพิ่นยามออก
เออออก
แม
ก็มาหา
มาเพิ่
่น
เพิ่นจังซี่แม่ล่ะมาแป๊บเดียวเป็นลูกเพิ่นเนาะ
นเป็นลูกเพิ่นเราได้บัดเพิ่นเป็นหนังสือไปอ่าน
มามื้อหนึ่งเด้อ
มีสิ มีสิออกนี่ก็เอาแต่งดอกไม้แต่งหยังมาออกนำเพิ่น
นั่นมานี่เพิ่นลูกแล้วเป็น
ลูกเพิ่นเราได้บัด
เป็นลูกเพิ่นแล้ว
เป็นลูกเพิ่นล่ะมาออกน้ำเพิ่นมือออกพรรษานี่ล่ะ
อันเขา บ้านเฮาได้บ่เขานี่ได้เขาทั้งสองอย่างได้บ่
บ่ ก็เข้าทั้งสองอย่างนั่นล่ะ ได้
ได้
เออหลวงพ่อใหญ่เฮาก็บ่ได้ถิ่มดอกเนาะบ่รักสง
มานี่
อืมบ่เป็นหยัง
รักษา
บ่คันเจ้าตัวเขาบ่มาก็แต่งขันหามาได้บ่ซั่น
แม่นแม่นแม่นฝากมาแต่งมา
ได้บ่ยะพอ
เออ
ได้หมดเนี่ย
ได้หมดนั่นล่ะ
ฝากมาได้บ่
ใช่
โอ้ยเจ้าของล่ะมาแน่ จังสิรู้เนาะ
ฝากมา
เฮาสู้เฮามาบ่ได้ดอก
สู่เฮามาบ่ได้ละ
มาลูกเอ้ยมาขอขิ้ง
แม่น
เออ
เริ่มให้ขวดนี้ลูกขวดใส่มาได้ขวดเอ้ยบาดที่นี่ ลูกหลานลูกพ่อเป็นท่าช่วงให้เจ้าอยู่
บัดนี้เพิ่นก็สิรดน้ำให้แม่นบ่
คำก็ซ้ำแล้วมันว่าแต่น้อย
ได้เอาน้ำมนต์ไปกินบ่ยะพอ
ก็เอาตัวเนาะ
เอาปลาไปอยู่
โอ
เดี๋ยวจะลด้หายสักวัน
เออรถให้กูก็สิเอาน้ำยาพออยู่คือกันน่ะ
เอาไปเททิ้งเนี่ยนี่
น้อย
หัก
ไปไม่จอน
มาบ่ได้ไปไหนเอาไปเททิ้งเด้อ
นี่ล่ะไปเอามาใหม่เพิ่นยา
อันมาเฮากะ
เทหนทางวางน้ำ
พอเพิ่นสิเฮ็ดใหม่เทหนทางเพิ่นสิเฮ็ดใหม่ว่าหั่นน้ำ
มันน้ำไหลคอทอลงไปหันเร็ว
ปุ่นตัวรอลงไปพุ่นเท
เดี๋ยวไปรดน้ำให้
ทั้ง
ข้าง
ไปเปิดน้ำมัน
แม่มัน
ใช้องค์ในสิกาเปิดน้ำใช้องค์ในสิอาบให้ละเอาผ้าถุงให้อาบ
เทน้ำ
คันสิ
เทโอ่งเก่าออก
อันรถเปียกอันนี้ไป
บ่ให้เขาอาบสุดเขาโลด
อาบนี่ก็ได้
อาบเขาไปเปลี่ยนบ้านก็ได้ดอกยาพอบ่เป็นหยังดอก
มันคือว่ามันสิว่าหนาวบ่หนาวเด้
ขี่รถเมียติ
หนาวหนาวเด้
หนาวดิ
มันหนาวยังในน้ำมันต์ยาพร
เออ
หนาวแห้งนี่สิกา
เออเอาสิ่งก็ได้ดอกล่ะยัง
เอาผ้าถุงนี่
บ่เป็นหยังดอก
เอาผ้าถุงมานั่นจังสุกใส่
ว่าไม่อันคือว่าอาบแล้วมันสิหนาวไปหอดเฮียนมันสิหนาว
แม่นอยู่
น้ำมัน
ไกล
เอาสินไม้เพิ่นปัด
ไปปานใด
แป๊บนี่ล่ะ
โอ้บ้านหูลิง
เออมาไปทางบ้านน้องกอมันลิงนี่ล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อสอดออกไปนี่โอ้ อืมอืมไปพุ่นมันอ้อมเนาะ ขึ้นไปพุ่นถือโปนมันอ้อม
เพิ่น เพิ่นแก้ เสียแก้เสียอยู่เด้บ่
อาบทั้งเสียทั้งผ่าโลดเดี๋ยวพอ อาบไปโลด
มึงจะไปเปลี่ยนบ้านหนาวฟังมันเถอะ
อืมบ่ไกลดอก อาบโลดอาบโลด
นี่ให้เพิ่นอัน ท้องให้เนาะ
อืม
ให้
บ่อันนั้น
โอ้บ่ทันได้เก็บผ้าอยู่เลย โอ้บัดนี้เจ้าสิ
ค่ะ เอา
สิหามาหาอยู่
ง่ายเลยพวกมา
มันแต่มันเช้าหลานเพิ่นขึ้นมาเถอะ
พวกออกไป
หาได้หลายกว่านั้นดอกนี่ล่ะเพิ่นได้
บอกพ่อใหญ่น้อยแน่นั่นบอกพ่อใหญ่น้อย
บอกคนอยู่นี่ดอก
39 บาท
เอาไม่เพิ่น
เอามาที่เอาไปซะบัด
เพิ่นว่าเอาไม่
สิให้อยู่สิให้เต็มละลายนะพ่อเอ้ย
ออกไปซะออกไปซะเพิ่นให้อยู่ดอก
สิให้อยู่บ่มีก็สิหาดอก
นี่ไปอยู่บ้านอื่นตัวเนาะสิมาอันนี้อีหยังลูกหลานเนี่ย
ใส่บ่เต็มบ่ออก
นี่บ่ออกเลยดิ
บ่ เจ้ามานั่นคายบ่ได้ต้องใส่
เนี่ยไฟตรงไหน
คายให้เต็ม มีบ่มีก็ต้องหาแม่ เออ
ฮะ
เอาอันกูสิ
โอ้ยโดนจนว่ามันว่ามันสิตาย
มันสิตาย
จนมันแข็ง
มีบ่มีก็ต้องได้หาอีหลี
แม่นจ้ะมันก็แม่นอยู่
2 3ออกมา
บ่แม่นว่าเพิ่นนั่นเอาเด้นี่มันเป็นคายจังซั่น มีบ่มีก็ต้องได้หาได้ใส่
หากออกซะเนี่ยพอออกซะเพิ่นสิให้อยู่ดอก
ให้3,000ได้ยังพอเอ้ยเอา3,039 บาท
เออเพิ่นสิให้อยู่ดอกหากออกซะละ
ถอดบ่ต่อหรอกเพิ่นบ่ต่อหรอก